พรุ่งนี้เดี๋ยวต้องตื่นขึ้นมาแต่งหน้าอีก เดี๋ยวแต่งก่อนนอนได้ไหม
เสี่ยปุ๊พาเพลินขอเสนอคลิปใหม่ประจำวัน
แป๊บเดียวจะปีใหม่แล้วนะอุ้ยขอโทษค่ะ
จริงๆ
แป๊บเดียวจะปีใหม่แล้ว
เหลือเชื่อมาก
ปีหนึ่งผ่านไป
ไวฟุด
การเงินยังเหมือนเดิม
อิดโรยมาก
การใช้ชีวิตยังเหมือนเดิม
สลวนเหมือนเดิมด้วยหนูอะ
ปีนึงผ่านไปการใช้ชีวิตยังเหมือนเดิม แล้วคุณต้นปีปลายปีได้ไปอีกวันเนี่ยปีใหม่เนี่ย น่าจะไปใช่ไหม
ต่างประเทศอะเหรอ
เออ
ไปอยู่แล้ว
ใช่ไหม ไปไหนเนี่ย
หนูมีแผนว่าตอนนี้หนูกำลังมีแผนว่าทำงาน
ญี่ปุ่น
ไม่รู้ดิ มัน ก่อนหน้านี้มันเกินไปละ
ไปพี่ก็จะลาเหมือนกัน
เราก็สลับกันไปเนาะ
ก็คุณไปพี่ก็ไปไง
ให้เราสลับกันไป
สลับไป ไม่ได้ไปหรอกคุณกลับมานะ
อ๋อพี่จุ๋มก็สลับกับน้องหลาน
เอ้าลืมคุณยังไม่ได้ดีข้างหน้านี่หวะ คิดก่อนจะไปเที่ยวไหนกลับบ้าน
น้ำตก ดาวก็ต้องหนาวป่ะพี่จุ๋ม
ไปหนาวสิก็มันมันใกล้กันกับไทย เสือน่าจะไม่อยู่ปีใหม่ทั่วเสือ ชวนไอคิวไปเที่ยวไหนดีวะไอคิวไม่น่าจะไปไหน
คิวไม่ไปอยู่แล้ว
ชวนไอคิวไปเที่ยวในเมืองไทยนี่ ไปเที่ยวชลบุรีบ้านคิว เที่ยวทะเลดีกว่า เป็ด เป็ดจ๋า เป็ดจ๋า
เป็ดไปเขาคอไหมเป็ด เป็ดบอกว่า โอ้อันฉี่ไม่ไหวแล้ว
อืมหนูหิวน้ำเหรอ อืม อืม
ไม่แต่ความจริงทุกคนมันไอเนี่ยอาทิตย์เนี่ยไม่ความจริงเขามันมีวันหยุดพี่พีบอกว่าพี่พีจะดูตั๋วว่าจะไปนี่หรือเปล่าด้วยนะ
มานี่มา มานี่มา
สิงคโปร์โกหกหรือเปล่า โกหกแล้วล่ะ ยี่สิบสามมันหยุดเปียใช่ไหม แต่ยังไม่จองอะไรเลย
จุ๋มจะไปยุโรปไปเก่ง
เป็นแอร์เหรอ
ไปเป็นแอร์เดี๋ยวจุ๋มต้องบินกับไอ้เก่งโอ้ยบินมา
อยากไปเล่นอยากให้ไปเล่นหิมะฉ่ำๆนี่ไงเดี๋ยวมันจะมีตอน ต้องมันไม่ยังไม่ถึงเวลาช่วง
เดี๋ยวช่วงปีใหม่คิวจุ๋มกับเก่งจะไม่ว่างเพราะว่าจุ๋มต้องไปเป็นแอร์กับเก่ง
รอบบินมันเยอะเนาะ
บินช่วงปีใหม่ลูกทัวร์เยอะต้องไป
อืม พี่เก่งเขาเป็นหัวหน้าทัวร์เขาต้องคอยเป่าประกาศเดินเครื่องบิน ท่านผู้โดยสาร
นึกถึงสภาพเนาะตอนใส่
ใส่อะไร
ใส่กระโปรง
ใส่ไม่ได้เนาะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม